แมวน้อย ทะลุมิติ ตอนที่ 2206 เพราะอะไร การได้เป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งเจ้าเมืองย่อมหมายความว่านักรบทั้งสามจะต้องเป็นหนึ่งใน ผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งที่สุดของเมืองแสงสนธยา ด้วยเหตุนี้ต่อให้มีประสิทธิภาพ การต่อสู้ในระดับที่จางเซียนสำแดงออกมาเมื่อครู่ก่อน ฉีหลิงเอ๋อก็ยังไม่คิดว่า โอกาสเอาชนะของเขาจะมีมากนักอีกอย่างสามคนนั้นผ่านการประลองเพื่อแย่งชิง ตำแหน่งเจ้าเมืองมาระยะหนึ่งแล้ว พวกเขาไม่มีทางยอมจำนนง่ายๆให้กับชายหนุ่มที่ยังไม่ได้ เป็นแม้แต่เทพเจ้าสวรรค์สร้างอย่างนั้นหรือ ถ้างั้นก็ไปตามหาพวกเขากันเถอะ จางเซียนตอบพร้อมกับถอนหายใจอย่างโล่งอกในเมื่อเขาทำได้แค่ยกระดับวรยุทธ์จากเทพเจ้า ขั้นสูงขั้นต้นมาเป็นเทพเจ้าขั้นสูงสูงสุดก็ไม่คิดว่าจะเอาชนะนักรบทั้งสามได้โดยง่ายอยู่แล้ว เป็นธรรมดาที่การต่อสู้ครั้งนี้คงยากลำบากไม่น้อย แต่ตราบใดที่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ด้วยดวงตาหยั่งรู้และหอสมุดเทียบฟ้าของเขา จางเซียนรู้สึกว่าในท้ายที่สุดเขาจะต้องได้ชัยชนะ เราจะไปที่นั่นทั้งแบบนี้หรือ ฉีหลิงเอ๋อไม่รู้ว่าจางเซียนเอาความมั่นหน้ามาจากไหน และรู้สึกไม่ค่อยแน่ใจจึงแนะนำด้วยความเป็นห่วงทันทีที่ท่านท้าทายพวกเขา ท่านจะเข้าสู่การแข่งขันอย่างเป็นทางการนะ ซึ่งจนกว่าผลการแข่งขันขั้นสุดท้ายจะออกมา ท่านจะต้องเผชิญกับการโจมตีจากพวกเขาอย่างไม่รู้จบนายน้อยจาง ท่านแน่ใจหรือว่า จะไม่ฝ่าด่านวรยุทธ์ไปเป็นเทพเจ้าสวรรค์สร้างก่อน ด้วยประสิทธิภาพการต่อสู้ของท่าน ท่านน่าจะรับมือกับพวกนั้นได้ง่ายขึ้นมากหากฝ่าด่านวรยุทธ์สำเร็จ เธอคงไม่แนะนำแบบนี้กับคนอื่นเพราะการฝ่าด่านวรยุทธ์ไปเป็นเทพเจ้าสวรรค์สร้าง เป็นอุปสรรคที่ก้าวข้ามได้ยากเอากันแต่นี่คือจางเซียน ในเมื่อเขายกระดับวรยุทธ์ได้ถึง3ขั้นย่อย ภายในไม่กี่วินาทีเธอก็ไม่คิดว่าการก้าวไปเป็นเทพเจ้าสวรรค์สร้างของชายหนุ่มจะใช้เวลานานเกินไป บางทีอาจเพียง 3-5 วันเท่านั้น ไม่เป็นไรนะข้ารู้ขีดจำกัดของข้าดีไปพบพวกเขากันเถอะ จางเซียนยืนกรานวิธีฝึกฝนวรยุทธ์ของเขาแตกต่างจากคนอื่นๆมาก แม้เขาจะรู้ทิศทางของตัวเองแล้ว แต่ก็ยังต้องใช้เวลาระยะหนึ่งในการคิดคำนวณกระบวนการทั้งหมด ในเมื่อเป็นอย่างนั้นรีบจัดการเรื่องตำแหน่งเจ้าเมืองก่อนน่าจะดีกว่า ถ้าท่านมั่นใจข้าก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะห้าม ท่านอยากท้าทายใครก่อนล่ะ ฉีหลิงเอ๋อถาม แม้ตอนนี้หมิงไล่เชียงจะอ่อนด้อยที่สุดแต่ก็ร่ำลือกันว่าเธอนั่นแหละ คือคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุดในบรรดาผู้ท้าชิงทั้งสามคน ส่วนหลินชีกับหวูหยางแข็งแกร่งพอๆกัน แต่ถ้าจะเทียบก็ต้องบอกว่านักรบพเนจรอยู่ในฐานะที่เสียเปรียบดังนั้น คำแนะนำของข้าก็คือท่านควรท้าทายหวูหยางก่อน ซึ่งทันทีที่เอาชนะเขาได้ ท่านก็จะได้แทนที่ตำแหน่งของเขา กลุ่มก๊วนของเขาจะต้องหันมาสนับสนุนท่านโดยดุษณี และท่านก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบกว่าเดิมการเลือกคู่ต่อสู้คนแรกน่าสำคัญมากนะ มันจะเป็นข้อมูลที่ช่วยประเมินพละกำลังของท่านและทำให้คนอื่นๆตัดสินใจได้ว่าควรสนับสนุนท่านหรือไม่ ได้ยินคำนั้นจางเซียนพยักหน้าอย่างครุ่นคิดถ้าอย่างนั้นก็ท้าทายหมิงไล่เชียงก่อน ฉีหลิงเอ๋อยืนตัวแข็งคำแนะนำของข้าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาของท่านหรือไง ก็เพิ่งบอกไปหยกๆว่าเธอน่ากลัวที่สุดเพราะอะไรฉีหลิงเอ๋อเกือบปรี๊ดแตก ตอนนี้น่าเธออยู่ใกล้กับพวกเรามากที่สุดมันจะช่วยให้เราไม่ต้องวุ่นวายเดินทางกลับไปกลับมา จางเซียนตอบขณะที่ทั้งกลุ่มเดินมายังกระท่อมของนักรบสามคราวเมื่อครู่ จางเซียนได้สอบถามเรื่องที่พำนักของผู้ท้าชิงทั้งสามซึ่งจากข้อมูลที่เขาได้ ดูเหมือนหมิงไล่เชียงจะอยู่ในจุดที่ใกล้ที่สุดกับบริเวณที่พวกเขายืนอยู่ในเวลานี้ ชีหลิงเอ๋อแทบจะทึงผมตัวเองท่านเป็นมนุษย์ต่างดาวปลอมตัวมาใช่ไหมคนทั่วไปเขาไม่คิดแบบนี้กันหรอก เรากำลังจะเข้าสู่การแข่งขันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งเจ้าเมืองนะ ดูเสียก่อนว่าคู่ต่อสู้ของท่านทรงพลังแค่ไหนเราอาจพ่ายแพ้ก็ได้สิ่งที่ท่านควรคิดคือ คิดหาวิธีเอาชนะคู่ต่อสู้ไม่ใช่ดูว่าใครอยู่ใกล้ท่านมากที่สุด อีกอย่างท่านคงไม่คิดจะเอาชนะทั้งสามคนให้ได้รวดเดียวหรอกนะถูกไหม ไม่คิดจะปรับสภาวะของตัวเองก่อนเพื่อให้มั่นใจว่ามีพละกำลังแข็งแกร่งสูงสุดก่อนที่จะท้าทายพวกเขาหรือไง แถมยังรนหาที่จะดวลกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าท่านด้วย แล้วไม่ต้องการเวลาเยียวยาตัวเองหลังจากจบการต่อสู้แต่ละครั้งหรือ ท่านได้คิดเรื่องพวกนั้นไหมฉีหลิงเอ๋อพยายามหว่านล้อมให้จางเซียนเลิกล้มการตัดสินใจอันบุ่มบ่ามนั้น แต่อีกฝ่ายก็ดูจะไม่แยแสและยืนกรานจะสู้กับหมิงไล่เชียงก่อนสุดท้ายเธอก็ไม่มีทางเลือกนอกจากปล่อยเขา1 ชั่วโมงต่อมาทั้งกลุ่มก็มาถึงบ้านพักหลังหนึ่งมันคือบ้านพักของหมิงไล่เชียง ยื่นสมุดแนะนำตัวสิจางเซียนเร่งข้าไม่ได้เตรียมสมุดแนะนำตัวมาหรอก แต่ละเมืองมีกฎกติกาที่ต่างกันในการเข้าท้าทายคู่ต่อสู้และข้าก็ไม่รู้ว่า กติกาของเมืองแสงสนธยาเป็นอย่างไรฉีหลิงเอ๋อตอบ ในเมื่อเธอไม่อาจหว่านล้อมให้จางเซียนเปลี่ยนใจได้ก็ทำได้แค่ยื้อเวลาออกไป เพื่อให้เขาใจเย็นลงและใคร่ครวญเรื่องนี้อย่างมีเหตุผลกว่าเดิม จางเซียนชามเลืองมองฉีหลิงเอ๋อเข้าใจเจตนาของเธอจึงหันไปพูดกับซุนฉางงั้นเจ้าจัดการ ได้ซุนฉางตอบอย่างกระตือรือร้นเขาเดินตรงไปยังบ้านพักจากนั้นก็ส่งเสียงดัง ในระดับที่สร้างความสะท้านสะเทือนไปทั่วนายน้อยของเรากำลังจะเข้าแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งเจ้าเมือง ที่อยู่ในบ้านหลังนี้กรุณาออกมาตอบรับคำท้าของเขาด้วยเพราะไม่อย่างนั้นเราจะถือว่าคุณพ่ายแพ้ ชีหลิงเอ๋อถึงกับผงะท้าทายแบบนี้ก็ได้หรือเหมือนยั่วยุกันมากกว่า การต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งเจ้าเมืองมีความดุเดือดเข้มข้นก็จริง แต่ก็ไม่จำเป็นต้องสร้างศัตรูเพื่อการนี้แม้จะเป็นผู้แพ้ แต่การต่อสู้ก็อาจลงเอยด้วยบาดแผลเล็กๆน้อยๆเท่านั้น แต่หลังจากการกระทำอันไร้มารยาทของจางเซียน ถ้าหมิงไล่เชียงไม่ตอบโต้อย่างสาสมละก็ คนอื่นๆจะเอาไปซุบซิบกันได้แม้เมื่อเธอได้เป็นเจ้าเมืองแล้ว เธอคงจะต้องใช้กรณีของจางเซียนเป็นเยี่ยงอย่างเพื่อสร้างชื่อเสียงให้เลื่องลือ บังอาจใครกล้ามาวุ่นวายถึงบ้านพักของนายหญิงน้อยหรือ หลังจากซุนฉางประกาศศักดาได้ไม่นานก็เกิดความวุ่นวายใหญ่โตด้านใน ผู้คนที่พักอยู่บริเวณโดยรอบบ้านหลังนั้นต่างก็เดินมาดูว่าเจ้าโง่คนไหนที่กล้าดูถูกหมิงไล่เชียงผู้ยิ่งใหญ่หมิงไล่เชียงคือผู้ที่มีโอกาสได้รับตำแหน่งเจ้าเมืองมากที่สุด แม้จะมีวรยุทธ์อ่อนด้อยกว่าใครต่อหน้าคนระดับนั้นเจ้าโง่นั่นก็ยังกล้าทำตัวหยาบคาย ในสมองของเขาคิดอะไรอยู่ซุนฉางยืดอกคำรามถ้าคุณหวังจะเป็นเจ้าเมืองละก็ เลิกหลบซ่อนและออกมารับคำท้าของเราเสียดีๆนายน้อยของเราไม่มีเวลาจะฟังคำพูดอ้อมค้อมของคุณ หยาบคายอวดดีที่สุดคนอย่างเจ้ากล้าท้าทายนายหญิงน้อยของเรา แต่ยังไม่ทันที่อีกฝ่ายจะพูดจบสาวน้อยคนหนึ่งก็ส่งเสียงเข้ามาแอด ประตูบ้านพักเปิดออกจางเซียนกับซุนฉางเดินเข้าไปโดยไม่ลังเล ลานบ้านของบ้านพักหลังนั้นกว้างขวางมากที่ยืนอยู่ด้านในคือสาวน้อยร่างสูงใหญ่ที่ดูโดดเด่นเป็นสง่า แต่ก็ออกจะขัดขัดอยู่สักหน่อยหากจะเรียกเธอว่าสาวน้อยเพราะร่างกายของเธอล่ำสันมาก หากดูแค่รูปร่างก็อาจเข้าใจผิดได้โดยง่ายว่าเธอเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง เจ้าอยากเป็นเจ้าเมืองหรือสาวน้อยมองหน้าจางเซียนและคำรามเยาะ น้องชายดูอายุและระดับวรยุทธ์ของเจ้าเสียก่อนคนอย่างเจ้าน่ะ ควรกลับบ้านไปนอนกอดแม่ทะเยอทะยานนะมันก็ดีแต่ควรเจียมกะลาหัวด้วย ดูเหมือนท่านจะเป็นห่วงเป็นใยข้านะจางเซียนตอบยิ้มยิ้มในเมื่อข้าประกาศแล้ว ก็ไม่คิดถอยแน่ข้าให้ท่านเลือกก็แล้วกันจะดวลกับข้าและแพ้ยับหรือยอมแพ้เสียเลย แล้วข้าจะมอบยาเม็ดเพิ่มความงาม1 เม็ดให้ท่านคำนั้นทำให้หมิงไล่เชียงถึงกับผงะ ยาเม็ดเพิ่มความงามเจ้าคือผู้หลอมยาเม็ดเพิ่มความงามของเมืองตะวันรอนหรือ ยาเม็ดเพิ่มความงามเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานแต่ก็มีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วโลก ถึงขนาดที่แทบไม่มีใครที่ไม่รู้กิตติศัพท์ของมันหมิงไล่เชียงก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น เธอเกิดมาพร้อมกับโครงสร้างแบบคนกระดูกใหญ่ทำให้มีเรือนร่างเหมือนผู้ชายด้วยเหตุนี้ ขณะที่สหายของเธอมีคนรักและแต่งงานกันไปหมดเธอกลับได้แต่ฝึกฝนวรยุทธ์อย่างเงียบๆตามลำพัง แต่ก็เพราะสิ่งนี้ที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในการฝึกฝนวรยุทธ์ จนมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเข้าแข่งขันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งเจ้าเมือง เธอเคยได้ยินเรื่องอานุภาพของยาเม็ดเพิ่มความงามจากเมืองตะวันรอน และตั้งใจจะเดินทางไปที่นั่นเพื่อหาซื้อแต่ปัญหาเดียวก็คือยานั่นมีอยู่แค่20 เม็ดและขายหมดเรียบ ไม่นึกเลยว่าวันต่อมาผู้หลอมยาเม็ดเพิ่มความงามก็มาตามหาเธอ ใช่ จางเซียนพยักหน้า ข้าคือนักปรุงยาผู้คิดค้นยาเม็ดเพิ่มความงาม ส่วนนี่คือฉีหลิงเอ๋อท่านคงรู้จักเธอในฐานะผู้ขายยาเม็ดเพิ่มความงามที่เมืองตะวันรอน ฉีหลิงเอ๋อหรือหมิงไล่เชียงหันไปมองเห็นสุภาพสตรีที่มีเรือนร่างยายวนคนหนึ่งยืนอยู่ ด้านหลังจางเซียนแม้เธอจะไม่เคยพบผู้จัดการตลาดมืดใต้ดินของเมืองตะวันรอนมาก่อน แต่เห็นแวบเดียวก็นึกออกคารวะคุณหมิงฉีหลิงเอ๋อก้าวออกมาและโค้งคำนับเล็กน้อย หมิงไล่เชียงหันไปถามจางเซียนยาเม็ดเพิ่มความงามของเจ้าน่ะ นอกจากทำให้ดูสวยสะดงโดงงามขึ้นแล้วมันยังมีอานุภาพในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของกระดูกด้วยหรือเปล่า หากพูดถึงหน้าตาเธอก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่แต่ปัญหาคือโครงสร้างของร่างกายที่มีขนาดใหญ่ จนทำให้ผู้คนที่เห็นพากันเกรงกลัวข้าเกรงว่าการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของร่างกายคงทำได้ยากจางเซียนส่ายหัว เขาเปลี่ยนผิวพรรณของคนคนหนึ่งได้ด้วยการใช้พลังปราณเทียบฟ้าบ่มเพาะกายเนื้อและผิวหนัง แต่การปรับเปลี่ยนโครงสร้างของกระดูกต้องใช้กระบวนการรักษาที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก การกินยาเพียงเม็ดเดียวไม่น่าจะช่วยได้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ข้าคงต้องบอกว่าข้าไม่สนใจ ยาเม็ดเพิ่มความงามของเจ้าแล้วสำแดงกระบวนท่าของเจ้ามาเลย ข้าก็อยากรู้ว่าผู้ที่เก่งกาจถึงขนาดหลอมยาเม็ดเพิ่มความงามได้มีพละกำลังแข็งแกร่งแค่ไหน ถึงได้กล้ามาท้าทายข้าถึงที่นี่หมิงไล่เชียงพูดขณะจับจ้องจางเซียนตั้งแต่หัวจรดเท้า เธอดูออกว่าจางเซียนไม่โง่และการที่เขากล้าปรากฏตัวที่นี่ก็แปลว่าน่าจะมีกลเม็ดเด็ดพรายบางอย่างซ่อนอยู่ ได้สิจางเซียนพยักหน้าขณะชักดาบออกมามันคือดาบที่เขาได้มาจากอู่ฟังชิงเมื่อครั้งอยู่ที่ เมืองตะวันรอนซึ่งระหว่างการเดินทางมาที่นี่เขาได้ทำให้มันยอมจำนนเป็นที่เรียบร้อย ตอนที่ 2207 อนุสาวรีย์อยู่ที่ไหนทันทีที่ดาบปรากฏในมือของจางเซียนรังสีของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน ทุกความรู้สึกหายวับไปจากแววตาเหลือไว้แต่การจับจ้องอย่างเคร่งเครียดหมิงไล่เชียงตวัดแส้ด้วยการสะบัดข้อมืออย่างแรงแส้นั้นพุ่งเข้าใส่จางเซียน สิ่งที่ฉีหลิงเอ๋อกังวลกลายเป็นความจริงแม้หมิงไล่เชียงจะเป็นแค่นักรบระดับเทพเจ้าสวรรค์สร้างขั้นต่ำ แต่ประสิทธิภาพการต่อสู้ของเธอไม่ธรรมดาแข็งแกร่งพอจะยืนหยัดต้านทานได้แม้แต่กับเทพเจ้าสวรรค์สร้างขั้นกลาง แถมทักษะการใช้แส้ของเธอก็ไร้เทียมทานเธอควบคุมมันได้ด้วยความแม่นยำสูงสุด จางเซียนไม่คิดจะเผชิญหน้ากับแส้นั้นตรงๆเขาถอยหลังไปก้าวหนึ่งและโยกตัวหลบ ก่อนจะแทงดาบสวนความยาวและความยืดหยุ่นของแส้เป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน มันสามารถแผ่รัศมีการทำลายล้างเป็นวงกว้างแต่ในเวลาเดียวกันก็ควบคุมยาก จึงมีนักรบเพียงหยิบมือเดียวที่เลือกจะฝึกฝนมันจนเชี่ยวชาญ จางเซียนเพิ่งเคยเผชิญหน้ากับอาวุธชนิดนี้เป็นครั้งแรก เขารีบตรวจสอบหนังสือที่บันทึกรายละเอียดด้านต่างๆของแส้เพื่อทำความเข้าใจหลักการ ที่อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ ควบหมิงไล่เชียงถอยหลังเพื่อสร้างระยะห่าง ก่อนจะตวัดแส้เข้าใส่จางเซียนอีกหลายครั้ง แต่ทุกครั้งจางเซียนก็หลบได้แบบเฉียดเส้นยาแดงผ่าแปด เมื่อเห็นว่าการโจมตีของเธอไม่ได้ผล หมิงไล่เชียงหน้าดำคร่ำเครียด เธอรีบเปลี่ยนกลยุทธ์โดยไม่ลังเลและสร้างปราการที่ทำจากแส้ขึ้นแทน จางเซียนเผชิญหน้ากับแส้มากมายที่กำลังตวัดอย่างดุเดือด เขาใช้ดาบปัดป้องมันออกไปทีละอัน แม้จะรับมือกับการโจมตีของหมิงไล่เชียงได้ดี แต่ก็ยังไม่คิดจะตอบโต้ นั่นเขากำลังฝึกฝนศิลปะเพลงดาบหรือฉีหลิงเอ๋ออดขมวดคิ้วไม่ได้ เห็นได้ชัดว่าหมิงไล่เชียงถือไพ่เหนือกว่าทั้งด้านพละกำลังและความเร็ว แต่ด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างดูเหมือนจางเซียนจะคาดเดาการโจมตีของอีกฝ่ายได้ล่วงหน้า เขารับมือกับเธอได้ตลอดการโจมตีอันพิสดารพันลึกของแส้แทบไม่ระคายผิวจางเซียนเลย การที่จางเซียนทำแบบนี้ได้ย่อมหมายความว่าเขามีโอกาสสูงที่จะเอาชนะได้สำเร็จ แต่ทุกครั้งที่เขาทำท่าจะตอบโต้ สุดท้ายก็จะลงเอยด้วยการล่าถอยแทนที่จะรุกคืบ ราวกับกลัวว่าจะทำให้หมิงไล่เชียงบาดเจ็บที่สำคัญกว่านั้น สไตล์การต่อสู้ของเขายังเปลี่ยนแปลงไปตลอดระยะเวลาที่สู้กัน ไม่มีเหตุผลใดๆเลยที่นักรบคนหนึ่งจะต้องเปลี่ยนแปลงสไตล์การต่อสู้ของเขาในระหว่างการดวล เว้นเสียแต่จะกำลังฝึกฝนศิลปะเพลงดาบ ไม่น่าเชื่อว่าท่านยังมีแก่ใจฝึกฝนศิลปะเพลงดาบทั้งๆที่กำลังเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่า ท่านเอาจริงใช่ไหม จางเจี้ยตาโตด้วยความอัศจรรย์ใจ มันไม่รู้ว่านายท่านจงใจทำแบบนี้หรือเปล่า แต่เริ่มจะสงสัยว่าอีกฝ่ายอาจเป็นโรคบางอย่าง ทำนองเดียวกับโรคเรียกร้องความสนใจ เพราะไม่ว่านายท่านจะไปไหน ก็จะต้องทำอะไรสักอย่างที่ทำให้ใครต่อใครพากันอ้าปากค้าง หรือว่ามนุษย์ให้คำจำกัดความของคำว่า เก็บเนื้อเก็บตัวที่ต่างกับคำจำกัดความของอสูรสวรรค์ ฮึมหมิงไล่เชียงรู้ทันจางเซียนสีหน้าของเธอเคร่งเครียดจนน่ากลัว ในฐานะผู้ท้าชิงตำแหน่งเจ้าเมืองที่มีความแข็งแกร่งสูงสุดเธอไม่เคยถูกใคร สบประมาทพละกำลังด้วยวิธีแบบนี้มาก่อน แถมอีกฝ่ายยังอ่อนแอกว่าเธอด้วย ดูเหมือนเจ้าจะดูถูกดูแคลนข้าไปหน่อยนะ หรือไง แต่เอาเถอะข้าจะให้เจ้าลิ้มรสกระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุดของข้าสักหน่อย เหตุผลที่หลินชีกับหวูหยางไม่กล้าสู้กับข้าก็เพราะ พวกนั้นรับมือกับกระบวนท่านี้ไม่ไหว ถ้าเจ้าอยากเอาชนะข้าแล้วก็ต้านทานมันให้ได้เสียก่อน หมิงไล่เชียงคำรามแส้ในมือของเธอโบกสะบัดราวกับดาบที่พุ่งตรงเข้าจ่อลำคอของจางเซียน รวดเร็วเสียจนดูเหมือนจะไปอยู่ตรงหน้าอีกฝ่ายในชั่วพริบตา เห็นแส้ของหมิงไล่เชียงว่องไวกว่าศิลปะเพลงดาบของเขา จางเซียนตาโต เป็นอย่างที่อีกฝ่ายคิดไว้ตัวเขากำลังทดลองศิลปะเพลงดาบกับหมิงไล่เชียง อันที่จริงจางเซียนพยายามคิดค้นศิลปะเพลงดาบชนิดใหม่มาระยะหนึ่งแล้ว แต่ยังหาจุดที่เหมาะสมกับตัวเขาไม่ได้เพิ่งรู้ตัวเดี๋ยวนี้เองว่าจำเป็นต้องเข้าร่วมการต่อสู้ของจริง เพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่ใช้หอสมุดเทียบฟ้าวิเคราะห์ข้อบกพร่องของหมิงไล่เชียง แต่ตั้งใจจะใช้การดวลครั้งนี้เป็นโอกาสในการทดสอบศิลปะเพลงดาบที่มีอยู่ การดวลเพิ่งเริ่มได้ไม่นานแต่จางเซียนก็ได้ประโยชน์มาก พอจะเห็นภาพแล้วว่าตัวเขาต้องการศิลปะเพลงดาบแบบไหน เท่าที่ดูจากความเร็วในการใช้แส้ของหมิงไล่เชียงก็ชัดเจนว่าเธอทุ่มเทพละกำลังทั้งหมด ให้กับการโจมตีครั้งนี้จางเซียนจึงชูดาบขึ้นและปล่อยกระแสดาบฉีให้ระเบิดเข้าปะทะแส้ฟึบ กระแสดาบฉีรวมตัวกันและถักทอเป็นตะข่ายที่สามารถดักทุกอย่างที่เข้าขวางทาง หัวใจเส้นด้ายสอดประสานพันปมหมิงไล่เชียงไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ตัวเขาในเวลานี้จะเอาชนะได้ง่ายๆจางเซียนจึงไม่อาจออมมือให้กับกระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุดของเธอไม่อย่างนั้นเขาคงได้จบเหตุ 5แต่ดูเหมือนหมิงไล่เชียงจะไม่สะทกสะท้านกับกระบวนท่าของจางเซียน เธอกลับยิ้มออกมาและหัวเราะหึ่ๆฟึบหมิงไล่เชียงสะบัดข้อมือแส้ตวัดเข้าใส่ลำคอของจางเซียนก่อนจะเลี้ยวลงไปเล่นงานส่วนท้อง การเปลี่ยนแปลงจุดศูนย์ถ่วงในการโจมตีของเธอนั้นทั้งรวดเร็วดุเดือดและไม่อาจคาดเดาได้อย่างสิ้นเชิง ถึงมันจะไม่เล่นงานลำคอของเขาแล้วแต่จางเซียนก็จะต้องบาดเจ็บสาหัสแน่ถ้าโดนแส้ฟาดช่องท้องอย่างจังๆนี่คือเป้าหมายที่เธอตั้งใจไว้แต่แรกจางเซียนเข้าใจทันที การเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นอย่างปุบปับและจางเซียนก็ไม่ทันระมัดระวังตัว สายไปแล้วที่เขาจะลงมือทำอะไรควับฉีหลิงเอ๋อในตาเบิกโพลงด้วยความพรั่นพรึง ขณะรีบตรวจสอบอาการของจางเซียนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงกลับตรงข้ามกับที่เธอคาดไว้ ไม่เพียงแต่จางเซียนจะไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆยังยิ้มออกด้วย แต่เมื่อหันไปมองหมิงไล่เชียงที่เป็นคู่ต่อสู้ของเขาก็เห็นอีกฝ่ายกำลังใช้มือกุมหน้าอก เลือดสดสดไหลซึมออกจากมุมปากร่างของเธอชุ่มเหงื่อเกิดอะไรขึ้น การปะทะเมื่อครู่นี้จบลงในชั่วพริบตาฉีหลิงเอ๋อยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น นายน้อยทำความเข้าใจศิลปะเพลงดาบชนิดใหม่ได้ในวินาทีสุดท้ายพอดีดังนั้น การโจมตีด้วยแส้ของหมิงไล่เชียงจึงย้อนกลับมาเล่นงานเธอเองส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจางเจี้ยอธิบาย ด้วยสายตาคมกริบของนักรบระดับเทพเจ้าสวรรค์สร้างขั้นต่ำแม้ทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแต่มันก็เก็บได้ทุกรายละเอียด อันที่จริงอีกเพียงเสี้ยววินาทีจางเซียนก็จะได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่เขาก็ปลดปล่อยกระแสดาบฉี อันทรงพลังออกไปได้ทันเวลาและไม่เพียงแต่การระเบิดอย่างรุนแรงของกระแสดาบฉี จะยับยั้งแส้นั้นไว้ได้มันยังสะท้อนกลับไปหาหมิงไล่เชียงด้วยทำให้เธอเจอแรงตีกลับอย่างจัง ฉีหลิงเอ๋องุนงงนี่มันไม่ใช่ความกล้าหาญแล้วหมอนั่นทำราวกับชีวิตตัวเองไม่มีค่าเลย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาไม่อาจทำความเข้าใจศิลปะเพลงดาบได้ในวินาทีสุดท้าย และถ้าศิลปะเพลงดาบนั้นใช้การไม่ได้ละเจอแส้ฟาดจังๆแบบนั้นมีหวังได้พิการแน่ บริเวณช่องท้องคือที่อยู่ของจุดตันเถียนหากถูกโจมตีอย่างรุนแรงผู้นั้นจะต้องสูญเสียวรยุทธ์ไปอย่างถาวร นี่แหละผลงานของมันละขณะที่ผู้ชมกำลังตกตะลึงกับความบ้าบิ่นของจางเซียนเจ้าตัวก็หัวเราะลั่น ก่อนหน้านี้เขาติดขัดมาตลอดแต่การปะทะเมื่อครู่ดูจะขจัดสิ่งที่บดบังในตาของเขาออกไป ความสับสนและความสงสัยต่างๆหายวับไปหมดสิ้นสายสัมพันธ์พี่น้องแท้ที่จริง ศิลปะเพลงดาบอยู่ในเทคนิควรยุทธ์ของเรามาตลอดจางเซียนอุทานอย่างตื่นเต้น สายสัมพันธ์พี่น้องคือความรู้สึกและเทคนิควรยุทธ์ที่เขาบรรลุเมื่อตอนที่เห็นไก่น้อยถูกสังหารต่อหน้าต่อตา มนุษย์ต่างก็เสาะหาใครสักคนที่เข้าใจพวกเขาแต่จะมีสักกี่คนได้พบผู้ที่เขาจะฝากฝังทั้งชีวิตไว้ได้ ความโทมนัสของการสูญเสียคนแบบนั้นไม่ต่างอะไรกับการถูกกรีดหัวใจ ตอนที่แส้ของหมิงไล่เชียงกำลังจะฟาดช่องท้องของเขาทุกอย่างก็พลันกระจ่างขึ้นมา จางเซียนปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้นนำทางศิลปะเพลงดาบของเขาไป ซึ่งไม่เพียงแต่จะปัดป้องการโจมตีของหมิงไล่เชียงได้ยังถึงกับทำให้เธอบาดเจ็บด้วย ข้ายอมแพ้หมิงไล่เชียงยอมจำนนเธอไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยอมรับความพ่ายแพ้ครั้งนี้ เธอแน่ใจมาตลอดว่าจะเอาชนะการต่อสู้ครั้งนี้ได้แน่แต่ศิลปะเพลงดาบที่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ ทำให้เธอไม่ทันระวังตัวและที่เลวร้ายยิ่งกว่าก็คือเธอบอกไม่ได้ด้วยซ้ำว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าร่างกายของเธอแข็งแกร่งสมบูรณ์ดีก็คงพอจะทดสอบอีกฝ่ายได้สักเล็กน้อยเพื่อดูว่า จะทำความเข้าใจศิลปะเพลงดาบนั้นได้หรือไม่แต่โชคร้ายที่การตอบโต้ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าทำให้เธอบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายจึงไม่มีทางเลือกนอกจากยอมแพ้ เมื่อเห็นว่าปราบหมิงไล่เชียงได้แล้วจางเซียนมองหน้าฉีหลิงเอ๋อไปบ้านพักของหลินชีกันเถอะ เขายังเหลือคู่ต่อสู้ให้จัดการอีกสองคนซึ่งในเมื่อรับมือกับผู้ที่สร้างปัญหามากที่สุดได้แล้ว การจะเล่นงานอีกสองคนที่เหลือก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่เดี๋ยวก่อน เห็นจางเซียนกำลังจะจากไปหมิงไล่เชียงรีบลุกขึ้นยืนด้วยพละกำลังของเจ้า ข้าเชื่อว่าหลินชีกับหวูหยางก็สู้เจ้าไม่ได้หรอกว่าแต่เหตุผลที่แท้จริงที่เราทั้งสามไม่อาจ ขึ้นเป็นเจ้าเมืองได้นะไม่ใช่เพราะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกันแต่เป็นเพราะพวกเรา ไม่อาจซึมซับและหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับอนุสาวรีย์ท่านเจ้าเมืองได้ อนุสาวรีย์นั่นคือสัญลักษณ์ของตัวตนในฐานะเจ้าเมือง หากเจ้าซึมซาบและหลอมรวมตัวเจ้า เป็นหนึ่งเดียวกับอนุสาวรีย์ท่านเจ้าเมืองได้ละก็ พวกนั้นก็จะยอมแพ้เอง อนุสาวรีย์ท่านเจ้าเมืองหรือจางเซียนทวนคำ เจ้าเมืองแสงสนธยาคนก่อนเป็นนักรบระดับเทพเจ้าสวรรค์สร้างขั้นกลาง เขาเสียชีวิตระหว่างการต่อสู้ กับกระแสการไหลบ่าของพลังจิตวิญญาณ เมื่อเขาตายไปจิตวิญญาณของเขาได้หลอมรวมเข้ากับ อนุสาวรีย์หินอันหนึ่งซึ่งการที่ใครสักคนจะก้าวขึ้นเป็นเจ้าเมืองคนต่อไป ผู้นั้นจะต้องได้การยอมรับจากเขา แต่พวกเราทั้งสามคนไม่มีใครทำแบบนั้นได้เลย หมิงไล่เชียงอธิบาย อนุสาวรีย์อยู่ที่ไหนหรือ จางเซียนถามคงจะง่ายและสบายกว่ากันมากหากเขาทำให้ ผู้ท้าชิงอีกสองคนยอมจำนนได้ด้วยการซึมซับอนุสาวรีย์ท่านเจ้าเมือง จะได้ไม่ต้องเสียเวลากับการเดินทางไปนู่นมานี่